การ์ตูนญี่ปุ่นก็ woke กันมานานมากแล้วเนาะแต่ทำไมไม่เห็นมีใครว่าเลยล่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาในคลิปชวนคุยในหัวข้อที่ว่าการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ย woke กันมาตั้งนานแล้วเนาะแต่ว่าทำไมถึงไม่มีใครด่าเลยล่ะ คือช่วงนี้ทุกคนคงเห็นเนาะว่ากระแส woke อ่ะมันมาแรงมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสายหนังสายเกมสายซีรีส์เนาะอย่างหนังก็อย่างเช่น Little Mermaid เนาะซึ่งต้นฉบับเนี่ยเป็นผิวขาวผมแดง แต่ว่าใน Live Action เนาะดันปรับให้กลายเป็นคนผิวดำที่ไว้ทรง dreadlock อีก หรือว่าจะเป็นเรื่อง Snow White ล่าสุดเลยที่ต้นฉบับก็คืออย่างที่ทุกคนรู้เลยผิวขาวเหมือนหิมะเนาะแต่ใน Live Action ดันปรับให้กลายเป็นบริสุทธิ์จากภายในเหมือนหิมะซะงั้น หรือว่าอย่างสายเกมเนาะก็อย่างเช่นเกม Concord ก็คือเหมือน woke จนแบบไม่มีใครซื้อจนต้องปิดตัวลงเลยอะหรืออย่าง Assassin's Creed เนาะภาคล่าสุดเลย คือธีมเป็นญี่ปุ่นแท้ๆแต่ดันให้พี่ยาสึเกะเนี่ยเป็นตัวเอกแล้วก็ไปไล่ทุบคนญี่ปุ่นเฉยเลย หรือว่าในฝั่งซีรีส์เนาะก็คือ Harry Potter เนาะที่จะรีเมคเป็นฉบับซีรีส์แล้วมันเพิ่งมีการเปิดเผยนักแสดงก็คือเห็นแล้วช็อกเลยสเนปผิวขาวซีดของดิฉันคือหายไปไหน คือส่วนตัวที่เราเป็นแฟน Harry Potter นะเรารู้สึกสะเทือนใจกับสิ่งนี้มากๆเลย ซึ่งไอ้คำว่า woke จริงๆแล้วอ่ะมันมีความหมายว่าการตื่นรู้การตื่นตัวในประเด็นทางสังคมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายทางเพศสีผิวเชื้อชาติเนาะคือคำว่า woke อ่ะมันไม่ได้มีความหมายที่ไม่ดีอ่ะแต่เผอิญว่าไอ้สื่อต่างๆอ่ะมันเกิดการ woke แบบยัดเยียดมากเกินไปเนาะจนทำให้ผู้คนนะคะเลยมีมุมมองที่ไม่ดีต่อคำว่า woke มันเลยเป็นคำที่แบบดูไม่ดีไปซะงั้นอ่ะซึ่งไอการยัดเยียดมากเกินไปที่ว่าเนี่ยมันก็คืออย่างเรื่องทั้งหลายที่ยกตัวอย่างไปข้างต้นเนาะคือสำหรับเราแล้วก็หลายๆคนเนี่ยไอที่ยกตัวอย่างไปอ่ะมันคือการ woke เกินขอบเขตคือนักแสดงอ่ะไม่ผิดนะมันผิดตรงที่ว่าผู้ผลิตอ่ะเหมือนสักแต่จะยัดเยียดบทตัวหนึ่งเข้าไปเพื่อการ woke อ่ะมันก็เลยเป็นการเหมือนไม่เคารพต้นฉบับคือเหมือนอยู่ๆก็ลอยมาเลยว่าแบบเฮ้ยฉันจะเอาตัวละครตัวเนี้ยเป็นแบบนี้นะโดยที่มันไม่มีเหตุผลรองรับหรือว่าเหตุผลอ่ะมันฟังไม่ขึ้นว่าทำไมตัวละครตัวเนี้ยมันถึงจะต้องเป็นแบบนี้ล่ะคือสำหรับเราอ่ะไอการ woke อ่ะมันมีขอบเขตที่รับได้นะถ้าจะ woke อ่ะก็เลือกเรื่องที่มันเหมาะสมเอามา woke ก็ได้หรือว่าจะแต่งบทใหม่ให้ไปเลยก็ได้อย่างเรื่อง Black Panther อย่างเงี้ยก็คือตัวละครเอกเนาะเป็นคนดำตั้งแต่ใน comic แล้วก็ดันเลือกนักแสดงมาได้เหมาะสมอย่างคุณแชดวิกบอสแมนเนาะซึ่งคุณแชดวิกเนี่ยก็เท่สมบทบาทกับเป็นราชาแห่งวากันดาเลยแล้ว character เขาอะก็ตรงกับใน comic ไงไม่ได้แบบอยู่ๆก็ปรับให้กลายเป็นชนชาติอื่นเฉยเลยงี้เรื่องเนี้ยก็เลยมีแต่คนชมคนชอบเนาะเพราะว่ามันเหมาะไปหมดเลยหรืออย่างเรื่อง Creed 3ที่คุณไมเคิลบีจอร์แดนอะเล่นเป็นพระเอกเนาะคือบทส่งคนมากบทเท่มากจนแบบใครๆก็ชอบอะหรืออย่างเอเลี่ยน1เนาะซึ่งตัวเอกอะเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นหญิงแกร่งที่สู้กับเอเลี่ยนตามลำพังมันก็ไม่ได้มีใครว่าอะไรเนาะแถมแบบออกมาตั้งกี่ภาคแล้วก็ ตัวเอกเป็นผู้หญิงแทบทั้งนั้นเลยก็ไม่ได้มีใครติดขัดกลับกลายเป็นภาพจำด้วยซ้ำว่าแบบเฮ้ยพอเป็นเอเลี่ยนอะตัวเอกต้องเป็นผู้หญิงและอะไรอย่างนี้ซึ่งไอ้3เรื่องที่เราเพิ่งยกตัวอย่างไปเนาะมันคือตัวอย่างที่ดีของการ woke ซึ่งมันก็เลยไม่ได้มีใครติดขัดเนาะแถมมีแต่คนชมมีแต่คนชอบด้วยแต่ว่าคือทุกวันนี้ไอ้การ woke ที่มันโดนคนด่าเยอะๆอะสำหรับเราอะมันคือการ woke ที่แบบอยู่ๆก็จะจับตัวละครตัวเนี้ยแบบเหมือนฉันจะ woke กับตัวละครตัวเนี้ยแหละโดยที่แบบยัดเข้ามาเลยแล้วก็ค่อยไปคิดเอาว่าแบบบทตัวละครนี้จะเป็นยังไงในภายหลังคือมันเหมือนไม่ได้ตั้งใจจะคิดบทของตัวละครนี้มาตั้งแต่ต้นอะมันเลยทำให้แบบทุกอย่างมันดูฝืนมันดูตะโกนไปหมดจนแบบคนด่าคนไม่ชอบแล้วทุกอย่างที่เราพูดไปข้างต้นเนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงมาถึงฝั่งของการ์ตูนญี่ปุ่นคือการ์ตูนญี่ปุ่นอะความจริงแล้วมันมีการ woke มานานมากๆแล้วแต่ว่าทำไมถึงไม่มีใครด่าเลยล่ะอันที่ว่ามันมีการ woke มานานมากแล้วเนาะก็อย่างเช่น evangelion เลยเรื่องแรกคือคาโอรุกับพระเอกก็คือเห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบชายชายหรืออย่างอีกเรื่องก็คือเซเลอร์มูนเนาะอย่างเซเลอร์ยูเรนัสกับเซเลอร์เนปจูนหรืออย่างเรื่อง utena เนาะซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบให้การ์ตูนหลายๆเรื่องในยุคปัจจุบันน่ะออกแบบตัวเอกเป็นตัวละครหญิงแถมนางเอกในเรื่อง utena ก็คือเป็นเลสด้วยนะแล้วก็มีแฟนเป็นผู้หญิงที่เป็นผิวดำด้วยคือสิ่งเหล่านี้มันเป็นการ woke ของการ์ตูนญี่ปุ่นที่แบบเนี่ยมันมีมานานมากๆแล้วอะทุกคนคือเรื่องที่เรายกตัวอย่างไปคือแบบเก่ามากๆแล้วอะคือณตอนนั้นในเวลาที่เรื่องพวกนี้มันออกฉายอะเราคิดว่ามันก็คงมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์บ้างนั่นแหละเพราะว่าไอการตื่นรู้เรื่องอะไรพวกนี้มันเพิ่งจะมามีชัดเจนในช่วงหลังๆนี้เองอะเนาะแต่ถ้ามองในยุคปัจจุบันอะเรื่องพวกนี้มันคือเรื่องที่ปกติมากๆเลยอะทุกคนซึ่งมันก็รับกันได้แล้วเนาะก็ไม่ได้มีใครด่าและในยุคปัจจุบันหรืออย่างการ์ตูนญี่ปุ่นในปัจจุบันเนาะมันก็ยิ่งมีหลายเรื่องมากเลยที่มีการ woke อย่างซึบากิใน windbreaker ก็คืออันเนี้ยคือชัดมากว่านางอะเป็นเพศที่3ใช่ไหมแต่มันก็ไม่ได้มีใครด่าไม่ได้มีใครติดขัดกลับกันคือแบบคนชอบเยอะด้วยซ้ำอะหรืออย่างเรื่อง lycoris เนาะซึ่งตัวละครเอกอะเป็นหญิงหญิงทั้งคู่แต่ก็จะไม่ได้ไปในเชิงที่ว่าเป็นเลสไปเลยแต่มันก็คือการแต่งบทที่แบบให้ผู้ชมอะเอาตัวละคร2ตัวเนี้ยไปจิ้นต่อกันเองได้ซึ่งไอการจิ้นเพศเดียวกันอะมันก็คือการ woke อย่างหนึ่งอะเนาะแล้วมันก็เป็นการ woke ในรูปแบบของความหลากหลายทางเพศหรืออย่างเรื่อง Spy Family เนาะที่ลอยทำอาหารเป็นหลักดูแลบ้านเป็นหลักส่วนยอซึ่งเป็นผู้หญิงกับแบบใช้แรงงานเป็นหลักใช้กำลังเป็นหลักแล้วก็สู้เก่งกว่าผู้ชายอะไรอย่างนี้ซึ่งไอ้เรื่องพวกเนี้ยทำไมคนถึงไม่ด่าเลยล่ะมันก็เป็นเพราะว่ามันคือเรื่องที่ผู้แต่งอะตั้งใจจะแต่งให้บทของตัวละครตัวนั้นอะมันมีลักษณะเป็นไปในเชิงนั้นอยู่แล้วแล้วพอดัดแปลงเป็นอนิเมะอะมันก็ไม่ได้มีการปรับหรือพลิกบทบาทให้กลายเป็นคนอื่นไปเลยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ว่าแบบตอนเป็นมังงะเป็นเชื้อชาติหนึ่งเป็นเพศหนึ่งพอไปเป็นอนิเมะก็ เปลี่ยนสัญชาติเฉยเลยแล้วก็เป็นอีกเพศหนึ่งเฉยเลยอะไรอย่างนี้ซึ่งถ้ามันเป็นไปในลักษณะเนี้ยอันเนี้ยมันก็โดนด่าแน่อยู่แล้วแล้วมันก็จะไปเข้าข่ายของการที่ว่าไม่เคารพต้นฉบับเนาะมันก็เลยทำให้เห็นอีกอย่างหนึ่งว่าพอเราจะ woke แบบเคารพต้นฉบับอะมันก็ยังทำได้อยู่แล้วก็ทำได้โดยที่แบบว่าคนเขาไม่ด่าด้วยหรืออย่างการ woke อีกแบบนั่นก็คือการให้ตัวละครเอกอะเป็นผู้หญิงแล้วแบบอย่างเช่นเรื่องฟรีเลนเนาะก็คือเก่งแทบจะที่สุดในเรื่องเลยหรืออย่างเมาเมาเนาะก็คือเป็นคนที่ฉลาดมากฉลาดจนขนาดที่ว่าพวกตำแหน่งสูงๆในวังอะต้องหวังพึ่งนางอะซึ่งไอตัวละครที่เราว่ามาคือมันมีปูมหลังมันมีเหตุผลรองรับว่าแบบทำไมตัวละครเนี้ยถึงเก่งจังเลยอะไรแบบนี้แล้วมันก็เป็นการ woke ที่ประสบความสำเร็จด้วยก็คือจะสื่อถึงพลังของผู้หญิงอะเนาะกับกันในกัปตันมาเวลภาค2ซึ่งแบบรายได้แย่มากๆแล้วก็มีแต่คนบ่นเนาะคืออันเนี้ยก็เป็นแนวหญิงแกร่งเพื่อนหญิงพลังหญิงเหมือนกันแต่ว่าคนดันไม่ชอบเพราะว่าปมตัวละครอ่ะมันก็แต่ละตัวมันไม่ได้มีที่มาที่ไปให้ชวนให้เราแบบเชื่อชวนให้เราแบบลุ้นเอาใจช่วยและชวนให้เราแบบคล้อยตามไปว่าทำไมมันถึงต้องกลายมาเป็นแบบนี้ซึ่งนั่นแหละมันก็โยงไปถึงเรื่องที่ว่าทำไมการ์ตูนหลายๆเรื่องของญี่ปุ่นน่ะมันไม่ได้มีการ woke ที่ทำให้เรารู้สึกขัดหรือตะขิดตะขวงใจอ่ะมันเป็นเพราะว่าส่วนมากอ่ะมันจะมีเหตุผลรองรับซึ่งชักจูงคนดูให้รู้สึกคล้อยตามไปกับสิ่งนั้นว่าแบบมันอ่ะควรจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วอย่างเช่นมันมีปมของตัวละครตัวนั้นที่รองรับและทำให้เราเชื่อว่าไอตัวละครเนี้ยมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นแหละมันเลยเป็นการ woke ที่แบบมันดูเนียนมากมันเลยไม่ได้ดูรู้สึกว่าติดขัดอะไรอ่ะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกถึงการถูกยัดเยียดอยู่หรือบางทีการ woke เนี่ยมันก็ไม่ได้จะต้องแสดงออกชัดเจนว่าแบบฉันจะ woke อย่างเงี้ยซึ่งไอการ woke เนียนๆอ่ะญี่ปุ่นเองอ่ะมันก็มีเยอะเหมือนกันหรืออย่างเรื่องเพศอย่างเงี้ยก็คือญี่ปุ่นอ่ะมีหลายเรื่องมากๆที่ขายการจิ้นเพศเดียวกันเนาะคือบางทีอ่ะมันก็แต่งหรือเสริมขึ้นมาให้มันมีบทให้ชวนจิ้นอะไรอย่างเช่นแบบอย่างคานะกับอาคาเนะอย่างเงี้ยคือบทของสองคนเนี้ยมันเป็นการเชิญชวนมากให้คนดูอ่ะเอาไปจิ้นต่อกันเองอย่างแบบที่อาคาเนะกรีดคานะเป็นไอดอลอย่างเงี้ยหรือว่าคานะแบบชื่นชมในตัวอาคาเนะในด้านการแสดงเงี้ยหรือเมาเมาเองก็เหมือนกันก็คือตอนล่าสุดเลยที่คนเขามีโพสต์ออกมาเนาะที่เป็นฉากบนเรือที่เมาเมากับชิซุยโดนจับอ่ะอันนั้นก็คือจริงๆแล้วในมังงะมันแค่นอนลงข้างกันแค่นั้นเลยแต่ว่าในอนิเมะก็จะมีการปรับเนาะให้แบบนั่งพิงอิงแอบแนบชิดกันแล้วก็หลับไปอะไรอย่างนี้ซึ่งนั่นแหละไอการจิ้นเพศเดียวกันอ่ะมันก็จะสื่อถึงความหลากหลายทางเพศอะแหละแล้วเดี๋ยวนี้มันเลยกลายเป็นว่าถ้าเรื่องไหน มีให้ขายแบบชวนจิ้นอะมันกลับจะยิ่งขายดีซะอีกอะอย่างแบบ Blue Lock งี้ windbreaker งี้หน้าร้อนที่ฮิคารุจากไปงี้ lycoris งี้ก็คือแต่ละเรื่องก็คือดังทั้งนั้นเลยเนาะซึ่งไอ้เรื่องพวกเนี้ยที่เรายกตัวอย่างไปอะมันก็ไม่ได้มีใครติดขัดหรือไม่ได้มีใครว่า เพราะว่าไอ้เรื่องที่เรายกตัวอย่างไปอะคือมันออกแนวว่าแบบถ้าใครคิดจะจิ้นอะก็เชิญเอาไปจิ้นกันต่อได้ หรือถ้าใครไม่คิดจะจิ้นอะก็สามารถมองให้มันเป็นแนวแบบมิตรภาพลูกผู้ชาย มิตรภาพลูกผู้หญิงไปอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะสรุปก็คือการ woke ของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยในความคิดของเราอะคือมันเป็นการ woke ที่อยู่ในขอบเขตที่คนเราอะรับได้ ไม่ใช่การแบบยัดเยียดจนดูฝืนอะอย่างเช่นแบบปมตัวละครมีที่มาที่ไปเนาะหรือว่าการเคารพต้นฉบับก็สำคัญเหมือนกัน คือแบบถึงจะมีการปรับบ้างบางส่วนเนาะแต่มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบยังรับได้อะยังปรับแบบพอดิบพอดีไม่ได้แบบเปลี่ยนแบบพลิกตลบจนแบบเฮ้ยฉันจะ woke อย่างเงี้ยแบบตะโกนอะเราเลยคิดว่าสิ่งเนี้ยแหละมันเลยทำให้การ์ตูนญี่ปุ่นที่มันมีความ woke มากๆอะแต่เราคนดูอะกลับแบบไม่รู้สึกอะไรแถมบางเรื่องยังดูรู้สึกแบบปกติด้วยซ้ำเหมือนไม่ได้ woke อยู่ด้วยซ้ำอะซึ่งเรามองว่าอันเนี้ยมันคือตัวอย่างที่ดีของการ woke อะทุกคนแล้วมันเลยทำให้คนดูอะไม่มีอคติกับการ woke ด้วย คือขอบอกไว้ก่อนนะว่าอันเนี้ยเราไม่ได้จะมาชมของฝั่งของการ์ตูนญี่ปุ่นนะคือเรื่องที่บ้งอะมันก็มีแหละแต่ว่าพอมันบ้งอะเราก็ไม่ดูไงจริงว่าคือถ้าใครนะคะมีตัวอย่างของการ์ตูนญี่ปุ่นที่มัน woke แล้วมันบ้งอะก็สามารถมาแปะชื่อเนาะแล้วก็เล่าสู่กันฟังได้ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนกันนะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบมันมีเรื่องไหนหรือเปล่าที่มันแบบทำออกมาแล้วมันดูบ้งอะคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้เนาะถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรอย่างอื่นจะมาแชร์เนี่ยก็สามารถพิมพ์ได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะยังไงก็ใช้คำที่สุภาพด้วยละกันเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย